โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาอยู่กับช่องปลาวาฬ Go to play กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยผมก็มาจะจะมาจับเจ้า gallimimus กันนั่นเองนะครับผมว้าว โอเคครับผมวันนี้ผมจะมาจับ gallimimus ใช่ไหมครับแล้วก็ ในการจับ gallimimus ของผมเนี่ยผมจะทำการเออ ขี่นกยักษ์นะครับไปคีบ gallimimus กลับมาที่เกาะของผมนะฝั่งฝั่งเกาะของผม จะไปคีบที่ป่า redwood นะครับ แล้วก็หาเลเวลสัก ยี่สิบห้า ขึ้นไปนะครับ ผมจะจับเนาะโอเค ก็ตอนนี้ผมมาเปิดคลิปอยู่กับเออม้าลายแสงนะ ผมไปเอามาจาก dungeon นะสำหรับตัวนี้ก็ขอโทษด้วยที่ไม่ได้อัดคลิปนะครับผมก็ คือมันเร่งด่วนนะ ตอนนั้นก็คือไม่มีอะไรทำฮะก็เลยมานั่งจับม้าแสงเล่นนะ นี่ก็ได้ ก็ได้เป็นเลเวลเออยี่สิบหกนะตอนจับใช่เลเวลยี่สิบหกตอนจับนี่เดี๋ยวเรา ออกจากโหมด photo กันดีกว่าปึ๊บ เออเสียงเกมน่าจะดังไป ลดเสียงก่อน โอเคครับผมก็สำหรับม้าลายตัวนี้เนี่ย ผมคิดว่ามัน มันสวยเลยทีเดียวนะ เพราะว่ามันจะมีท่าเตะให้เขาสลบได้ด้วยนะ หมายถึงว่าเออตัวที่เราจะจับอะเราสามารถใช้ม้าลายเตะโดยการ เลื่อนฝั่งซ้ายลงนะครับผมอย่างนี้นะฮะเลื่อนลงแบบนี้ปุ๊บ เขาก็จะเตะนะฮะแล้วตอนที่เขาเตะเนี่ยจะทำค่าสลบได้ด้วยนะครับผม โอเคครับผมวันนี้เดี๋ยวเราจะไปจับเจ้า gallimimus กันใช่ไหมครับผมโอเค เดี๋ยวเราจะไปเตรียมของกันเลยนะครับผมก็ gallimimus เนี่ยเขาเลือดน้อยนะอย่างที่รู้ก็เขาเลือดน้อยมากมากเลย เราก็จะใช้เป็นเอ่อ กระบองหรือกันนะครับผมเราจะใช้เป็นเอ่อสิ่งที่เรียกว่ากระบองเนาะ กระบองอยู่ไหนกระบองอยู่ข้างในนะ โอเคครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตเตรียมของสักแป๊บหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวกลับมาใหม่นะครับผม โอเคครับทุกคนครับตอนนี้ผมก็เตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้วนะครับผมก็คืออันดับแรกก็คือกระบองที่ใส่ skin ของแคนดี้นะครับผมแต่ไม่ใส่ skin ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับผม โอเคยาคูณสิบนะครับยาสลบแล้วก็ที่ขี่แล้วก็ลืมอย่างหนึ่งครับผมทุกคน สิ่งที่สำคัญมากในการจับสัตว์ครับทุกคนคือ อาหารนั่นเองครับผมถูกต้องครับผมอาหารครับผม เราจะต้องไปเอาอาหารนะผมจะเอาพืชผักสวนครัวไปนะเพราะว่าถ้า kibble มันน่าจะเปลืองนะครับผม โอเคพืชผักสวนครัวผมก็จะอยู่ตรงนี้โอ้ยเกมมันค้างๆแล้วเนี่ยเป็นไรแล้วเนี่ยเอาเกมค้างเกมค้างเอาค้างค้างอย่าหลุดอย่าหลุดโอเค โอเคครับผมพืชผักสวนครัวของผมผมจะใช้เป็นเอ่อ แครอทไหม ไม่มีแล้วนะฮะแครอทไม่เหลือแล้วนะฮะ เอาเป็นนี่ไปแล้วกันนะผมเอ่อยี่สิบสามอันไม่รู้พอไหม เอาไปก่อนแล้วกันยี่สิบสามอันเอ่อ อยากได้มากกว่านี้นะเอาจริงอ่า เดี๋ยวขอไปเอาในตู้เย็นแล้วกันนะในตู้เย็นน่าจะมีเยอะอยู่โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเอาเอ่อพืชผักสวนครัวในตู้เย็นก่อนนะครับผมตู้เย็นผมอยู่ตรงนี้เปิด โอเค มันค้างๆนะไม่รู้เป็นไรวันนี้อาร์คมันค้างๆนิดนึง ชึบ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 นี่ผมเปิดเน็ตยังทำไมอาร์คมันค้างๆเปิดแล้วนี่คือขายข้อมูลมือถือโอเค โอเคครับผม ตอนนี้ก็มาถึงหน้าตู้เย็นแล้ว โอ้ยนี่มันตู้เย็นไข่ไม่ใช่ละ ต้องตู้เย็นอันนี้นะฮะ โอเคพืชผักสวนครัวเต็มเลย แครอทไปแล้วกันนะครับผม เก้าสิบห้า อัน มา โอเค พร้อม ไป นกยักษ์ก็พร้อม ใช่ไหม พร้อมแหละ โอเคไป ไปกันเลยดีกว่าครับผม เดี๋ยวไปเจอกันที่ป่าเลควูดนะครับผม โอเค เจอกันที่ป่าเลควูดครับผม โอเคครับทุกคนครับ ตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงป่าเลควูดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ป่าแดง เอาล่ะมาหา gallimimus เลเวล ยี่สิบห้า ขึ้นไปดีกว่าครับผม โอเค เออผมจะอัพแต่ speed เนาะสำหรับ gallimimus ตัวนี้เพราะว่าผมจะใช้ในการเดินทางเนาะส่วนใหญ่ มันน่าจะต้องมีอยู่แหละครับ gallimimus เนี่ยที่ป่าเลควูดเนี่ยมีเยอะมากเลยนะ แต่วันนี้มาหามันหาไม่เจอครับทุกคน เฮ้มันไปไหนเนี่ย gallimimus เห็นแต่ terror bird นะทุกคน terror bird นี่เยอะมากเลยนะ ป่าเลควูดนี่มัน เอ่อถิ่นของ terror bird นี่นี่นี่ gallimimus อ่ะนี่ไง เจอ gallimimus แล้วสองตัว ต้องดูก่อนฮะเวลเท่าไหร่จ๊ะเวลเท่าไหร่จ๊ะ อย่าเพิ่งไปไหนสิ นี่เวลเท่าไหร่เนี่ยส่องดูก็ได้ ไหนแล้วล่ะ เอ้า ส่องแล้วหาไม่เจอ อยู่นี่โอ้โหมันวิ่งเร็วนะทุกคน gallimimus เนี่ยแค่ speed หนึ่งร้อย เลเวลอะไรอะมองไม่เห็นอะ ดูเอาอย่างนี้ก็ได้ เวลเวลอะไรเนี่ย เวลอะไรอะ มันไม่บอกเลยทุกคนแล้วมัน gallimimus นะทุกคน มันมันสามารถส่องยากมากกว่าจะส่องเจอ เลเวลเจ็ด female ไม่เอาครับผม อ่ะตัวสีดำนี่เลเวลอะไรเนี่ยเป็นตัวผู้แน่เลยตัวสีดำนี้เมื่อกี้เห็นมันขึ้นหัวใจ ปึ๊บตัวสีดำนี้เลเวลสามหนักกว่าดิงอีกโอเคครับผมเดี๋ยวขออนุญาตตามหาเออ gallimimus กลับบ้านสักนิดนึงนะครับผมไม่รู้จะเอาตัวไหนดีเดี๋ยวขอหาเวลสูงๆแล้วกันนะครับผมเจอแล้วกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผม โอเคครับทุกคนครับหามาประมาณวันกว่าๆนะในเกมนะครับผมก็ เจอตัวแค่เวลสิบเก้าผมก็จะเอาไปแล้วเนาะเพราะว่า มันคงหาเวลสูงยากแล้วล่ะผมจะเอาเวลสิบเก้านี้กลับบ้านแล้วนะครับผม โอเคผมจะไม่จับที่ป่าเล็กวูดอย่างแน่นอนนะครับทุกคนก็รู้ว่าป่าเล็กวูดมันเอ่อมีแต่สัตว์ดุร้ายนะเดี๋ยวผมจะพามันกลับบ้านนะและขอดูแผนที่นิดนึงครับผม กลับบ้านต้องไปทางไหนเนี่ยเออโอเคตรงไปยาว โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะพาเจ้า gallimimus ตัวนี้กลับบ้านแล้วนะครับผมโอเคเจอกันที่บ้านครับผม โอเคครับทุกคนครับตอนนี้ก็ gallimimus มาถึงบ้านแล้วผมก็ ขอเปลี่ยนแผนนะครับใช้เป็นธนูยาสลบแทนนะครับเพราะว่า ใช้เป็นไอ้นั่นอะเออค่าสลบมันลดไวมากครับผมเดี๋ยวผมใช้เป็นธนูยาสลบเอา ขอให้มันสลบเร็วๆด้วยกันเพราะว่าเลือดมันสามร้อยเองนะครับ เออสลบสลบไหมยังครับ ยังครับอุ้ยยิงพลาด ปึ๊บเออโดนเป็นไงสลบยัง สลบยังอะ สลบได้แล้วพี่แว้นเลย พี่แว้นสลบได้แล้วพี่แว้นสลบได้แล้ว พี่แว้นสลบได้แล้ว โอ้ยอือหือ พี่แว้น พี่แว้นสลบปุ๊บอืม พี่แว้นก็ไม่สลบเลยพี่แว้นแก ไม่สลบง่ายๆเลยเหรอ ตายละพี่แว้นพี่แว้นพี่แว้นสลบสลบยากมากพี่แว้นเอ้ย อีกดอกนึง โหเลือดมันเหลือห้าสิบสามแล้วอะ หลบดี เออเรียบร้อยครับผมโอ้เลือดเหลือห้าสิบสามแล้วสลบว้าวโอเค โอเคครับทุกคนครับตอนนี้ผมยัดยาคูณสิบไปแล้วนะครับผมเมื่อกี้อัดไม่ได้นะแล้วก็รีบยัดยาสลบนะครับแล้วก็ให้ไปเลยด้วยกันเนาะโอเค สี่สิบเก้าอู้ยัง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 หยุดอีกเหรอ โหสี่สิบเก้าจุดเก้ายังหยุดอีกครับผมยังไม่หิวมากเท่าไหร่นะ โอเคใกล้จับได้แล้วอีกสองรอบน่าจะได้แล้วนะทุกคนโอเค ไม่ยากไม่ยากตัวนี้จับไม่ยากเลยโหเก้าสิบเก้าจุดเก้าแล้วทำไมอีก ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่ให้เนี่ยฮัลโหล ต้องมารออีกโอ้โหอีก ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอง โอเคครับตัดไปตอนไปจับได้เลยแล้วกันนะขี้เกียจรอแล้ว เรียบร้อยแล้วครับทุกคน gallimimus จับได้สักที โอเค โอ้ที่ขี่ไปก่อนเลยอันดับแรกปุ๊บโอเคครับผมใส่ที่ขี่ gallimimus ละ speed อุ้ย damage สองร้อยยี่สิบเอามาทำไมเนี่ย damage มันทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วนะสำหรับ gallimimus เนี่ยคือมัน อย่างกากเลย โอเคกระโดดได้นะครับสำหรับ gallimimus เดี๋ยวผมจะกระโดดออกจากตรงนี้เลยด้วยกัน โอเค เป็น โอเคครับผมทุกคนครับตอนนี้เราจะมารีวิวความสามารถพิเศษของ gallimimus กันนะครับผมก็คือเขาจะวิ่งเร็วมากๆเลยนะครับผมสำหรับ gallimimus วิ่งเร็วนะครับผมแล้วก็สามารถเอ่อฟาร์มแทสได้ด้วยมั้ง อ่าใช่ครับสามารถฟาร์มแทสได้ด้วยนะครับแล้วก็น่าจะฟาร์มเบอร์รี่ได้ด้วยหรือเปล่า แต่ damage เขาเนี่ยไม่ได้สูงอะไรมากก็อาจจะไม่มีอะไรไปบู๊นะฮะเราจะไม่ไปบู๊ใดๆทั้งสิ้นเพราะว่า damage เขาไม่สูงนะฮะแล้วก็สามารถฟาร์มเบอร์รี่ได้ด้วยนะครับผมสำหรับเจ้าเออ gallimimus เนี่ยเป็นตัวที่ผมรู้สึกว่ามันเหมาะสำหรับการเดินทางมากเลยนะครับเพราะว่าดูสิมันทั้งกระโดดได้แล้วก็ ว่ายน้ำก็เร็วอยู่นะครับแต่แต่แต่นี่คือ speed เดิมๆมันก็ไม่เร็วเท่าไหร่หรอกครับทุกคน แต่ว่าคือวิ่งมันจะเร็วกว่าเนาะหนึ่ง มันใช้ในการเดินทางได้ง่ายแน่นอนครับเพราะว่าเออคืออย่างหนึ่งก็คือแบบว่า stamina เขาลดค่อนข้างช้าแล้วน้ำหนักเขาก็น้อยนะครับถึงใครอยากได้แบบเอาไปไว้เดินทางเนี่ย แบกของเยอะๆเนี่ยผมคิดว่าอัพน้ำหนักเลยก็น่าจะดีนะครับผมเอาล่ะมันก็ฟาร์มแทสได้ฟาร์มเบอร์รี่ได้นะครับผมสำหรับตัวนี้แล้วก็เอ่ออีกแบบหนึ่งก็คือ เอ่อไข่ของเขาเนี่ยจะสามารถทำ kibble gallimimus ได้ใช่ไหมครับมันจะเป็นของชอบของตัวเอ่อตัวอะไรนะ ที่มัน ยังไงอะ ตัวที่มันลักษณะ ผมพูดไม่ถูกอะทุกคนลองไปดูในโดโดเด็กเอาก็ได้นะครับผมเพราะผม จำไม่ได้ว่ามันใช้ตัวอะไรเอาล่ะครับผมต่อเออมันก็สามารถกระโดดได้ด้วยนะกระโดดข้ามได้เลยนะตรงนี้โอเคแล้วตอนนี้กระโดดเข้ามาในบ้านแล้วครับทุกคนโอเคโอเคสำหรับ gallimimus ตัวนี้เนี่ยที่ขี่ของเขาค้าไปตอนเลเวลอะไรเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับผมที่ขี่ของ gallimimus นะครับผม G A G A ไอแล้วกันเนาะ โอเคครับตอนเลเวลยี่สิบเก้านะครับ ก็ก็ก็ไม่สูงมากนะครับผมสำหรับที่ขี่ gallimimus นะสำหรับ gallimimus ก็มีแค่นี้แหละครับ ความสามารถพิเศษของเขาก็คือใช้ในการเดินทางนั่นเองนะครับ แล้วเลือดเขาก็น้อยด้วยนะ ไม่เหมาะจะให้ไปบู๊เด็ดขาดนะ ขอบอกว่าเด็ดขาดเลยนะทุกคนครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปในณที่นี้ด้วยนะครับผม ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับผม วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับผม บ๊ายบายน้องแว้น บ๊ายบายครับ